สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้ เรามาพบกัน กับวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่น นะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ มาชม ศิลปวัฒนธรรม ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ พี่น้องที่อยู่ใน ท้องถิ่น วันนี้นำเสนอศิลปวัฒนธรรม วัดสอนประชาราม ซึ่งตั้งอยู่ บ้านนาแก ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม มีศิลปวัฒนธรรมนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างให้ท่านผู้ชมได้ทัศนากัน ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นบันได พญานาค เป็นบันได ขึ้น พระอุโบสถ ที่มีความงดงาม และส่วนหนึ่งก็เป็นพระธาตุ นะครับ เป็นพระธาตุ ที่มีความงดงามเป็นศิลปวัฒนธรรม ผสมผสานหลายๆอย่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ที่เห็นอยู่ แวบๆไกลๆส่วนหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น น่าจะเป็นพระเอกของคลิปนี้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นั่นคือ พญานาค นะครับ ซึ่ง สร้างอยู่ตั้งอยู่ที่หน้า องค์พระธาตุนะครับ ถือว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมที่ หลายๆท่าน นะครับ โดยเฉพาะพี่น้อง ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา และก็หลายๆภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ มีความเคารพนับถือ มีความศรัทธาในองค์พญานาคของเรา ความงดงาม ศิลปะวัฒนธรรม ที่ว่านี้นะครับ ท่านผู้ชมแฟนๆ ถ้าหากว่าท่าน ผ่านไปผ่านมานะครับ โดยเฉพาะ ผ่านมาที่จังหวัดสกลนคร นอกจากมี สถานที่โดยเฉพาะวัดวาอาราม ที่เป็นหัวใจหลัก ของสกลนครไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุเชิงชุม พระธาตุดูม พระธาตุภูเพก นะครับ พระธาตุนารายณ์เจียงเวง ตลอดจนเจดีย์พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ และที่สำคัญ เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ วัดที่ สร้างชื่อเสียงให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือวัดถ้ำผาแด่น นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ภูพานสกลนครเรา นะครับ แต่สำหรับที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนท่านผู้ชมไป นั่นคือวัดสอนประชาราม แต่ว่าชุมชน ตลอดจนพระสงฆ์ พระคุณเจ้า นะครับ พระสงฆ์พี่น้องประชาชนชาวบ้านนาแกตำบลหนองมะไฟก็ได้ร่วมกัน จัดสร้างจัดทำสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่ น่าเคารพเลื่อมใสน่าศรัทธา นะครับ เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวน่าชมน่าทัศนา โดยเฉพาะนะครับองค์พระธาตุ แล้วก็ ศิลปวัฒนธรรมของ ท่านพญานาค สวยงามจริงๆท่านผู้ชมนะครับ สุดจะบรรยาย ก็ฝากให้ท่านผู้ชมแฟนๆทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันสืบทอด สืบสานศิลปวัฒนธรรมของ ชาวอีสานของประเทศไทยเรานะครับร่วมกัน จังหวัดสกลนครนั้นถือว่าเป็นดินแดนแห่งพุทธธรรมท่านผู้ชม สมกับคำขวัญ ของประจำจังหวัดสกลนครนะครับที่ ได้ประพันธ์ไว้ นั่นคือ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหานแลตะการปราสาทผึ้งสวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม วรรคสุดท้ายนี่แหละนะครับ น่าจะสำคัญที่สุดนะครับ นั่นคือสถานที่ ที่หลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะนักแสวงบุญทั้งหลาย ผ่านไปผ่านมาแล้วขาดไม่ได้ที่จะแวะชม นะครับ นมัสการหลวงพ่อองค์แสน นมัสการ เจดีย์พระธาตุเชิงชุม และที่สำคัญสำหรับเกจินะครับก็คือท่าน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตวัดป่าสุทธาวาสนะครับมีพิพิธภัณฑ์ของท่าน นอกจากนั้นก็มีพิพิธภัณฑ์ของท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครอยู่ด้วย นะครับ และก็หลายๆพิพิธภัณฑ์ ท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาจังหวัดสกลนคร ท่านชอบแสวงบุญนักแสวงบุญทั้งหลายนะครับสามารถที่ไปแวะไปชมสถานที่ต่างๆได้ นะครับ ขอแนะนำอีกสถานที่หนึ่ง ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้แหละครับ นั่นคือ ศิลปะวัฒนธรรม นะครับ พญานาค ศิลปะวัฒนธรรม โบสถ์ ตลอดจนพระธาตุ ของวัดสอนประชารามบ้านนาแก ตำบลดงมะไฟ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ผ่านไปผ่านมาท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสำนึกนะครับสามารถที่จะมาแวะชมแวะเวียนชมได้นะครับ ห่างจาก เทศบาลเมืองสกลนครประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านมาทางที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ถนนตรงนี้นะครับถ้ามามาถึง ถนนบายพัด บายพัดนะครับ ท่านสามารถ แวะเข้ามาด้านขวามือนะครับก็จะพบ ถ้าหากว่าท่านมองด้านถนนท่านจะเห็น ยอดเจดีย์ ของวัดนะครับสวยงามจริงๆท่านสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนๆ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมแฟนๆทุกท่าน ผ่านไปผ่านมาจังหวัดสกลนคร อย่าลืมเข้ามาสัมผัส แวะเยี่ยมชมนะครับสถานที่สำคัญที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนคร ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดมาสวัสดีครับ